สวัสดีค่ะทุกคน Arina นะคะ
แล้วก็ Kristina สามห้าสามห้า
ทุกคนคะ สังเกตเบื้องหลังไหมคะ สังเกตว่าเราอยู่ในสตูดิโอเป็นทางการไหมคะ เพราะว่าอันนี้นะคะ เป็นรายการคริสอลิสอะไรนะ
คริสอาริส อะไรนะ คริสอาริสอะไรนะ
คริสอลิสอะไรนะ คอนเซปต์รายการนี้นะคะ
คอนเซปต์รายการ
เราจะมีแขกรับเชิญนะคะมานั่งตรงนี้นะคะ แล้วเนี่ยดาราเนี่ยเขาจะเตรียมเรื่องเล่ามาเล่าให้เราฟังนะคะหนึ่งเรื่องแล้วตอนจุด peak เนี่ยตอนจุด peak ของเรื่องเนี่ยเขาจะหยุดเล่าเว้ยให้เรากับ Kristina เนี่ยถ่ายว่าเรื่องมันจบลงไปยังไง รับรองค่ะว่าจะสนุกค่ะรับรอง ใครใคร จะเป็นแขกรับเชิญของเรานะคะ ก็ต้องดูเลยครับ ทาดาดามทาดาดามทาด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 า
สวัสดีครับผมสวัสดีครับมาแล้วครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
อย่างแรกเลยนะคะ ขอขอบคุณนะคะ ที่เป็นแขกรับเชิญคนแรกของรายการนี้นะคะคือแบบ
เป็นเกียรติมากๆครับผม
เราแบบติดตามพี่บี้มาหลายปีมาก
ครับ
เราเห็นว่าแบบมีการร้องเพลง
อือฮึ
มีการทำ YouTube มากกว่า สิบสาม ปีแล้ว
อือฮึ
มีการเปิดธุรกิจของตัวเองเขียนหนังสือ
อือฮึ ครับ
ร้องเพลง อันนี้ซ้ำไปแล้ว แต่แบบมีอะไรแบบเยอะแยะ เยอะแยะไปหมดคำถามแรกเลยนะคะ
ครับ
ว่าแบบเอาเอาพลังเอาแรงบันดาลใจมาจากไหนคะ
ครับ
ขอแบบความลับได้ไหมคะ
อ๋อความลับเหรอพลังพลังของเรามาจากไหน
อืม พลังพลัง
จริงๆผมผมมองว่าเรา เราอยากลอง
อยากลองอะไร
อยากอยากลองสิ่งที่ผมได้ทำหลายๆอย่างมันคือแบบเราอยากที่จะลองทำโน่นทำนี่เออทำอะไรใหม่ๆอันนี้จะเข้าเรื่องเล่าเลยป่ะหรือว่ายังยังยังไม่เล่า
อะไรใหม่ๆ อืม เขาหนูว่าเริ่มเลยค่ะ เริ่มเลย เริ่มเลยค่ะ
<laughs> คือเรื่องมันเกิดตอนที่เอ่อผมเป็นเด็กต่างจังหวัด
เด็กต่างจังหวัดจังหวัดอะไรคะ
อ่าฮะ หนองบัวลำพูครับอือฮึอีสานอีสานอือฮึ
อีสานอีสาน โอเคค่ะส้มตำ
ใช่ครับ ใช่ส้มตำอือฮึส้มตำ
ส้มตำส้มตำเนาะ
ส้มตำ
อร่อยอร่อยแซ่บแซ่บ
อร่อยชอบ
แซ่บๆอ่า
right
เผ็ดเผ็ด
yes เผ็ดเผ็ด
เผ็ดเผ็ดอ่าเผ็ดเผ็ด
เผ็ดเผ็ด
อือฮึผมต้องมาเรียนที่กรุงเทพตอนนั้นมาเรียนมาเรียนมหาวิทยาลัยที่กรุงเทพอยู่อ่าพระรามสองอ่า
ที่กรุงเทพ ได้ค่ะ พระรามสองไม่ใช่พระรามสี่
ไม่ใช่พระรามสี่
<laughs> ไม่ใช่
ด้วยความที่เราแบบอ่า เด็กต่างจังหวัดมาเรียนก็ก็ไม่ได้มีทุนอะไรเยอะนะครับตอนนั้นก็ต้องนั่งรถทัวร์
ค่ะ bus bus
บัสบัสอ่าฮะ
โอ
โอ้บัส
้ bus เนี่ยเนี่ยโอเค
yeah บัสอ่าฮะ มาที่กรุงเทพแต่ระหว่างทางเนี่ยคือคือมันไกลนะ
ค่ะ ค่ะ
จากจากเอ่อ
กี่ชั่วโมงคะ
ประมาณเจ็ดชั่วโมง
เจ็ดชั่วโมง <laughs> เจ็ดชั่วโมงไม่ใช่แปด
ขั้นต่ำ อ่าไม่ใช่ใช่เกือบแปดนะครับเจ็ดชั่วโมง
ไม่ใช่หอม
คือคือแล้วก็พักหนึ่งที่
มุกฝรั่งไม่รอด
ไม่เข้าใจ
โอเคค่ะ
เออแล้วก็เขาจะพักอยู่หนึ่งจุด
ค่ะ
เอ่อเวลาเดินทางเนี่ยจะมีการพักอยู่หนึ่งครั้งอืมประมาณครึ่งทางน่าจะพักประมาณโคราชแต่ก่อนก่อนขึ้นรถทัวร์เนี่ยของผมก็แบบ
ค่ะ
ด้วยด้วยความแบบรีบตอนนั้นมามาขึ้นรถทัวร์ช้า
ค่ะ ค่ะ
อ่ามาขึ้นรถทัวร์ช้าก็เลยอ่าไม่ได้ไม่ได้กินข้าวก่อน ก็เลยตั้งใจว่าตอนไปจุดพักรถเนี่ยจะหาอะไรกิน
ค่ะ อืมโอเค
ขึ้นรถก็ประมาณสักประมาณสักอืมสามทุ่มประมาณเนี้ยใช่ประมาณสามทุ่มทัวร์รถทัวร์เนี่ยมันจะเป็นแบบอ่ามันจะมีอยู่
สามทุ่ม
เป็นชั้นมันนั่งอยู่ข้างบนถูกไหมแล้วก็
อ๋อมันมีสองชั้น
มันมีสองชั้นแต่ชั้นข้างล่างมันจะเป็นแค่แบบอ่า
โอเคโอเคค่ะ
มันเหมือนที่เป็นเป็นที่เก็บกระเป๋าเฉยๆคนขับนั่งข้างหน้า
อ๋อโอเค
ด้านหลังก็จะเป็นห้องน้ำ
จำได้ละเอียดมากเลยค่ะอ๋อ
อ่าภาพเป็นอย่างนั้นอ่าห้องน้ำประมาณ
กี่ปีที่แล้วคะ เมื่อวาน
อุ้ยไม่ใช่ประมาณเกือบสิบห้าปีแล้ว
โอ้โหจำได้ละเอียดมาก
อืม นะนานพอรถถึง โคราชเราตั้งใจแล้วแบบเฮ้ย
ที่พัก ต้องไปกิน
ต้องกินอะไรสักอย่างหนึ่งเพราะว่าแบบไม่ไหวแล้วหิวข้าวมาก
ค่ะ
ก็เลย เห็นร้านก๋วยเตี๋ยว
อ๋อก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวดู
ก๋วยเตี๋ยวชอบกินก๋วยเตี๋ยว
เนี่ย
ชอบกินก๋วยเตี๋ยว
ใช่ชอบกินก๋วยเตี๋ยวแล้วทีนี้ก็ยังไม่อิ่ม
เนี่ย
ยังไม่อิ่ม
ก็เลยซื้อพวกลูกชิ้น
เส้นกินกินเส้นอะไรคะกินเส้นอะไร
ลูกชิ้นปิ้ง ฮะ กินเส้นเส้นเล็กครับ
ทำไมจำได้ละเอียดจังเลย
ฮะ กินลูกชิ้นลูกชิ้นปิ้งตอนนั้นแล้วก็บวกน้ำจิ้มเขาก็แบบอ่าราดเขาก็ถามว่าเออจะใส่ซอส
ค่ะ
ราดใส่ถุงไหม
So many แม่คะ
เออ ได้เหรอ
แม่คะแม่คะชื่ออะไรคะ
ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้
I don't
เอ้ยอันนั้น
โอเค
ประเด็นคือหิวมากคือซื้อซื้อเราซื้อเยอะมากก็กิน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 เสร็จแล้วก็โอ้ยสบายใจขึ้นรถ
หิวโอเค ซื้อซื้อซื้อกิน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  โอเคอิ่ม
อิ่มนะครับแล้วก็จากนั้นก็นั่งนั่งรถกลับ
ค่ะ
เข้ากรุงเทพถ้าจะเข้ากรุงเทพจะเหลือประมาณอีกสี่ชั่วโมงอ่าอีกสี่ชั่วโมง
ค่ะ ค่ะ
แต่ตอนระหว่างทางเราเริ่มปวดท้องเว้ย
อ๋อว่าและว่าและเรื่องมันต้องเกี่ยวกับ
เริ่ม เริ่ม เริ่มมาแล้วตอนนั้นคือเรากินเยอะมาก
อืม เยอะ
แล้วอากาศแอร์บรรยากาศแอร์เย็นๆแอร์เย็นๆ
เข้าใจ ขนลุกขนลุก
เออขนลุกเราจะเอายังไงดีว่าแต่ปวดปวดท้องมากก็เลยแบบ
มากอืม
เอาวะ เดี๋ยวไม่ทันมันไม่ไหวแล้วเข้าห้องน้ำเอามันไม่ไหวแล้วขอสะกิดพี่ครับ
ไม่
ขอเข้าห้องน้ำหน่อยอันนั้นมันเป็นรถรถรถเมล์เป็นแอร์เย็นๆนะครับเราไปเข้าห้องน้ำปุ๊บก็ตามที่คิดโยกโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยกว่าจะนั่งได้ปุ๊บ
ค่ะ
แต่เราก็ ถ่ายปุ๊บเสร็จ
สำเร็จ
สำเร็จ
อืม
โล่งโอเค ออกมาถามทั้งคู่ว่าคิดว่าเหตุการณ์หลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้น
อืมเราจะต้องใช้เวลาคิดสักพักหนึ่งอืมค่อนข้างเป็นเรื่องที่สับสนเหมือนกันนะเนี่ยหลายมีคนเยอะไหมคะใน
มีคนเยอะ
เต็มเต็ม
เต็มเต็มเต็ม
เทป
โอเค I have หนูหนูต่อได้ พี่พี่อยู่ในห้องน้ำเข้าห้องน้ำเสร็จแล้วแบบ โล่งจังเลยโชคดีนะ รถบัสนี้มีห้องน้ำแต่ก๋วยเตี๋ยวอร่อยนะก็คุ้มอยู่นะ <laughs> หันไปจะกด
อ่าฮะ
กดไม่ลง
กดไม่ลงอ่า
กดไม่ลง
โอเค
ก็เลยอ่ะทำยังไงดีทำยังไงดี กินลูกชิ้นใช่ไหมคะมันมีถุง
อ่าฮะ อ่าเออ
<laughs> Me too ใช่ไหม
ก็เลยออกไปหยิบถุง
เออ
จากลูกชิ้น
กลับมาเออ
มันยิงไปแบบมีน้ำจิ้มติดอยู่แต่ไม่เป็นไร เป็นคนดีต้องแบบไม่หยิบไป
อ่าฮะ
I think I think I think she remembers her own story.
อ๋อ
ยังไม่จบค่ะยังไม่จบไม่ใช่ไปปกปิดค่ะ ไปเก็บไปเก็บทุกอย่างค่ะ
อ่า อ๋อเออ
แล้วพอมีจังหวะเปิดหน้าต่างเคลี้ยงออก
อืม
Yeah.
I, I think just everybody heard you.
เขาบอกว่า
อ๋อเฮ้ยอ่า
Like everybody
ว่าทุกคนได้ยิน
อ่า
แล้ว ตอน
everybody heard you and everybody can smell it.
แล้วทุกคนก็กลิ่น
อ่า
นี่ค่ะ
โอ เค
And everybody was like,
<laughs> ใครใกล้เคียงกว่าคะตอนแรก
ครับ มีคนใกล้เคียง
มีคนใกล้เคียง
อือฮึ
มีมีถุงจากลูกชิ้นไหมคะ
ไม่ได้เอา ถุงอ่ะ
you know, what?
อ่ะฮะ ก่อน
<laughs> มีมีไหมคะ
ก่อนอื่นคือเรื่องถุงเนี่ยมันไม่ได้เอาขึ้นมาเพราะว่า
อ๋อ กินเสร็จทิ้ง
เรากินจิตทิ้งทิ้งเลย
ไม่มีไม่มีเสียงเหรอคะ
ไม่มีเสียงไม่มีเสียงจากการอื้อของผม
ไม่มีเสียง อ๋อเดี๋ยวไม่มีเสียงไม่ใช่ที่เขาปกก พูดภาษารัสเซีย พูดภาษารัสเซีย
ไม่มีเสียงแน่นอน
สอนสอนภาษารัสเซียนะคะชิคปากาเกลแปลว่า <laughs> ไม่มีเสียง
เออ
นะคะ
แต่ที่ออกมาสิ่งที่เกิดเดินออกมา ปึ้ง คนทั้งรถหันมามองทางเนี้ย แล้วก็เขาอ่านั่งมันจะมีผ้าห่มใช่ไหมแอร์เย็นๆจะมีผ้าห่มทุกคนนี่คือแบบ เอาผ้าห่มมาทำอย่างเงี้ย
Oh, I was right.
อุ้ยเดาถูก
มองมองแรงคือเราแบบเฮ้ยกูผิดอะไรอ่ะ คือผิดอะไรไม่รู้คือแบบเอ้ยทำไมต้องมองฉันอย่างนั้น
ตอนนั้นไม่รู้จริงๆเหรอคะ
ไม่รู้แล้วเราก็
ไม่รู้
เดินเข้าไปนั่งที่ มันจะมีคนนั่งอยู่ตรงนี้
ค่ะ
เราเรานั่งตรงนี้เขาก็จะเดินค่ะโทษครับพี่ขอนั่ง
ค่ะ ค่ะ
แต่ไอคนนี้ไอคนที่นั่งข้างเรา
ก็แค่อย่างงี้ ก็มองอ่ะนั่งเลยนั่งเลย
เราก็นั่งคือ ถามตรงๆเขาเขาถามผม
ค่ะ
ถามตรงๆพี่ พี่ขี้มาปะเนี่ย ก็ถามแบบ
หุย
เฮ้ยพี่รู้ได้ไงวะ
หน้าแตก
เฮ้ยรู้ได้ไงวะเราไปขี้
ค่ะ
เออเราไม่ได้พูดอะไรแล้วไม่ได้มีเสียงด้วย
ค่ะ ค่ะ
อือหือ เออเราก็ยิ้มแบบเออครับ โอ้ยพี่แม่งขี้เหม็นมาก แล้วแล้วตอนตอนตอนที่จะออกจากรถนะคือทุกคนแบบ ไม่คือหยิบเอากระเป๋าคือยืนจะออกจากรถอย่างเดียวคือแบบ
Wow.
ตัวผมเองก็หนีเหมือนกัน <laughs> ผมหนีหนีว่าหนีจากความน่าอายไม่มองหน้าใครผมไม่รู้จริงๆว่า
ค่ะ
ในรถบัสเนี่ยเขาห้ามอื้อ
เขาห้ามเหรอคะ
จากเหตุการณ์นั้นมันทำให้รู้ว่ามันไม่ควรถ่ายหนักขอให้เฉพาะแบบถ่ายเบาก็คือฉี่
เฮ้ย แต่ว่าแต่ว่าเพิ่งรู้เพิ่งรู้จริงๆเขาว่าห้าม เพราะมันก็นึกมันก็เป็นห้องน้ำเนาะ
อือฮึ อือฮึ
Arina does differently. She puts everything in the back.
No no ไม่ใช่ถุง
And then
ออกออกไปข้างนอกไม่ได้มันไม่มีหน้าต่าง
There's no windows.
เออ
no windows
yes
in the
Yeah, there's no no there's no windows.
no need.
<laughs>
Who's the luckiest person?
อุทุเรศ เราเรามีเรื่องเรามีเรื่องแต่ไม่ใช่เรื่องของเราเป็นเรื่องของเพื่อน
อ่าเฮ้ยทำเนียนหรือเปล่า
ไม่ใช่ Kristina.
ไม่ใช่ Kristina ไม่ใช่อารีนา
โอเคไม่โอเคโอเค
เป็นเป็นเป็นเรื่องของของเพื่อนจริง ๆ ค่ะ คือว่าเขาแบบเพิ่งเริ่มเดทกับผู้ชายเดทใหม่
อืม
ๆ แล้วก็เหมือนแบบอ่ะเขาไปนอนด้วยกันใช่ไหมคะ แล้วตอนเช้าเนี่ยผู้ชายต้องไปทำงาน แล้วก็แบบ <laughs> ให้ผู้หญิงอยู่ต่อในห้องอะค่ะเพราะแบบมันเช้าเกินไปก็จะนอนต่ออ่ะแล้วก็ตื่นขึ้นมาจะไปห้องน้ำ
อ่าฮะอ่าฮะ อืม อ่าฮะ
ห้องน้ำกดไม่ลง
อืม
ใช่ค่ะแบบทำยังไงดี <laughs> แต่ไม่ใช่เรานะ ก็เลยอาทำยังไงดีก็เลยไปเอาถุงเอาออก แล้วก็แบบคิดว่าอ่ะถ้าออกจากห้องเดี๋ยวเอาไปทิ้งด้วย เพราะแบบมันกดไม่ลงจริงๆอะค่ะ
เอ้าจะเอาถุงไปคือไปโกยออกมา
ใช่ค่ะไปโกยห้องก็มัดถุงอะค่ะจะไปทิ้ง ก็มันกดไม่ลงอะแล้วถ้าผู้ชายกลับมาแล้วมันมีเออมันคงแบบไม่ได้ไม่ได้จริง ๆ อ่ะ ก่อนออกจากห้องล็อกห้องแล้วเพิ่งนึกได้ว่าลืมถุงในห้อง ถามว่า
โอ้แต่ล็อกไปแล้ว
ล็อกไปแล้ว ถามว่ามีกุญแจไหมไม่มี ถามว่าถุงอยู่ที่ไหนในห้อง แล้วถามว่าผู้ชายคนนั้นได้โทรมาไหมได้ทักมาไหมไม่หายตัวไปเลย end <laughs> จบเรื่องรัก
She's never seen him again.
Why me ไม่บอกก็ไม่ใช่เรา บอกไม่ใช่เรา เป็นเรื่องที่เคยได้ยินมา
อ๋อ
จบเลย จบรายการจบรายการเถิดหน้าหน้าแตกหน้าอายไม่ใช่เรานะคะไม่ใช่เรา จบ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 รายการค่ะจบรายการ Why stop หน้าอายแล้ว
We all know.
นี่นะคะก็ หน้าแตก สรุปไม่ใช่คนที่มาเล่าเรื่องนะคะ แต่เราเราเราเป็นคนหน้าแตก นะคะ แต่ว่าจะบอกก็ขอบคุณมากเลยนะคะที่มาแชร์แบบ
ครับ
แบบเรื่องที่มัน sensitive แบบใกล้เคียงกับตัวเราอะไรเงี้ยแบบขอบคุณนะคะ เป็นการเลือกเลือกแบบเรื่องเล่าได้ดีมากเลยค่ะสนุกมาก
ครับ ยินดียินดียินดี
สนุกเป็นเรื่องที่กลิ่นหอมมากนะคะ นะคะแล้วก็มีสาระด้วยนะคะสำหรับผู้ชมนะคะ
อือฮึ
ก็ฝากด้วยนะคะ ถ้าเราอยู่ในรถบัสเนี่ยก็ <laughs> ฉี่ได้อย่างเดียวนะคะ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ <laughs> นะคะ ก็มีมีอะไรจะฝากกับผู้ชมไหมคะ
ครับผมก็ฝากกับผู้ชมครับก็ฝากติดตามนะติดตามช่องทางของผมครับผมทั้งช่องอ่า YouTube Bietheska แล้วก็ใน TikTok
ค่ะ
Bietheska ครับผมก็หรือทุกแพลตฟอร์ม
ทุกแพลตฟอร์มเลยค่ะ
ว่าใช่ครับ
ขึ้นหน้าจอให้เลยนะคะใช่ค่ะ
ใช่ครับแล้วก็เดี๋ยวผมกำลังจะมีเพลงใหม่อ่าเดี๋ยวจะปล่อยปล่อยหลังจากนี้ไปเรื่อยๆอ่าประมาณช่วงธันวา
อ๋อ ได้ค่ะได้ค่ะ ก็ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะอีกรอบหนึ่งขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม ได้ครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับผม
ขอบคุณนะคะผู้ชมค่ะ
ขอบคุณนะคะ
บ๊ายบาย ว้าว คริสอาริสอะไรนะ
คริสริสอะไรนะ